โอ้เนี่ยพี่ขอโทษหนูแล้วพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษแล้วโอ้พี่ขอโทษแล้วลูก ฮีโร่ครับ พี่ขอโทษแล้วไงลูก เนี่ยพี่ขอโทษแล้วไงลูก เนี่ยมามาหาแม่นี้มา มาแล้วมา พี่ขอโทษแล้วไงลูกฮีโร่ เนี่ย ฮะเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ ไป โอเคโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วลูกไป ไป ไปพอแล้วมา ฮีโร่ครับ พี่เขาขอโทษแล้วไงลูก มาแล้ว แหมช่วยกันแกะใหญ่เดี๋ยวฮะมา มาเร็วๆลูกหล่อเหมือนกันเลยมา